เวลาเช้า พวกเธอมาแล้วเหรออ๋อเจอเบาะแสวะล่ะ คราวนี้ต้องขอบคุณท่านประธาน Sango ด้วย เราได้ยืนยันสถานที่หลายแห่งด้วยการคาดการณ์ของเธอ Ryuuji ทำเครื่องหมายตำแหน่งบนแผนที่ ตอนนี้ดูเหมือนจะมีค่ายแห่งหนึ่งที่มีสุนัขแนวหน้าคอยปกป้องอยู่ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยละ อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นฉายาแบบที่ไอ้มอนน่าจะตั้งวะ เอ้ยไบมอนไม่มีทางตั้งฉายาแบบนี้หรอกโคตรเฮยเลย ถ้าเป็นฉันน่าจะเรียกว่า เรียกว่า โอ้สุนัขดาบทมิฬ หมาดาบดำแบบคามาโดะทันจิโร่ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะเฮียวะ เอาเป็นว่าฉันได้ติดตั้งกลไกที่เหมือนกันเอาไว้ส่วนหนึ่ง หวังว่าคราวนี้จะได้ผลเหมือนกันนะ ไอ้ถูกเหมือนกันแล้ว งั้นก็รบกวนพวกเธอด้วย มีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า แล้วข้อมูลน่าเชื่อถือไหม โอ้ น่าเชื่อถือสิ ฉันไปสำรวจพื้นที่จริงมาแล้วด้วย ไปดูกับตาเลย ทำไมคราวนี้ Ryuuji ไม่ไปกับเราล่ะ ถึงแม้ฉันจะอยากไปกับพวกเธอมากก็จริง แต่ว่าวันนี้ท่านประธาน Sango เขาชวนฉันไปเดหมายถึงมอบหมายภารกิจอื่นให้กับฉันน่ะ ท่านประธานมีความคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับที่มาของสุนัขแนวหน้า เลยขอให้ฉันตรวจสอบเรื่องนี้ สุนัขดาบทมิฬ หมาดาบดำ สุนัขแนวหน้า หมาดาบดำแนวหน้านิก้าบิช อะไรวะน่ะ เอ้ยอะไรวะเนี่ยโคตรแปลก ช่างเถอะเรียกมันว่าเงาดำก็แล้วกัน ไม่ว่ายังไงเรื่องสิ่งมีชีวิตตัวน้อยก็ฝากด้วยนะ ฝากไปช่วยเหลือพวกมันที แฟ้มคดีของ Bantan Sango ร่องรอยลึกลับ เอาละเราก็ต้องไปช่วยหมาแมวหนู เอ้ยไม่มีหนูไม่มีจิ้งจอก เราไปกันเลยดีกว่า เราไปที่โอ้เกาะนี้เราไม่ได้ไปมานานแล้วนับตั้งแต่ที่เรา เล่นไอเขาเรียกอะไรวะไอบอลน่ะเทมาริ กับไอเจ้าหนูคูจิไล ตั้งแต่สมัยแรกๆคิดถึงเหมือนกัน เกาะนั้น ได้ไปอีกทีก็โน่นน่ะไอตอน quest โลก ถ่ายทำหนังของไอฮาเวีย แล้วก็ไม่ได้มาเกาะนี้อีกเลย มอนมีแค่มิเลอร์ไมเดนเองมั้ง แต่ว่าถ้ามันเอาหมามาใส่มันน่าจะถอดมอนออกตรงนั้นป่ะนี่ไงเจอค่ายมันแล้ว โอ้แล้วก็ผมได้ไปเรียนรู้มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมาพวกนี้มันมีน้ำหนักเบาจีนมันโยนได้แต่ว่ามันอาจจะหาจังหวะโยนยากหน่อย เพราะว่าอย่างแรกคือกด E ค้างเหมือนจะไม่ work มันต้องแบบกดทีเดียวแล้วดีดหมาให้กระเด็นลงน้ำไปเลย เดี๋ยวผมจะลองดูนะถ้ามันมีจังหวะ เดี๋ยวนะทำไม ต้องขึ้นไปเปิดก่อนเหรอ ไปยังจุดสำรวจเพื่อทำการช่วยเหลือ มันมีรูปตีนหมาแต่ว่า ผมยังไม่เห็นอะไรเลย ต้องเปิดก่อนหรือเปล่า เปิดก่อนได้เปรียบไง อ๋อ นี่ไง อ่ะ นั่นมันเมื่อวาน อะไรเมื่อวาน ระวังตัวด้วยนะ 6DN และอะไรเมื่อวานน่ะ เนี่ย คือผมอยากรู้เว้ย ผมมีทฤษฎี และมีความอยากที่จะลอง อยู่ ไอตัวนั้นแหละตัวแรกเหยื่อผม ไป เอ้า ไป ไปไม่ได้ ไม่ยอมไป หรือมันแก้อะไรวะ อาจจะแก้แล้วหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวนั้นมันไม่ไปจริงเหรอ แล้วมันโดดได้ด้วย โอ้ย มัน ถ้าลองอีกทีแล้วไม่ได้ก็น่าจะไม่ได้อะผมว่า โอ้ แรงเลยนะ เครื่องปล่อยควันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมันมีแต่ดอกไม้ไฟวะ โอ้ หมาเต็มเลย จริงจะ stealth ก็ได้แต่ว่าผมอยากจะลองอะไรขำๆก่อน เฮ้ยแต่มันเสีย detect เร็วอยู่นะ ว่าแต่ผมยังไม่สามารถโยนมันลงน้ำได้แล้วเหรอเนี่ย อันนี้อะไรควันปะ เออ โยนไม่ได้เหรอ เนี่ยไม่ได้แล้ว แสดงว่าอาจจะมีการปรับแก้ mini patch เพราะว่าเอาจีนโยนหมาลงน้ำอาจจะโกงจนเกินไป พอเข้าใจได้อยู่ เอ้ย โอ้ stealth มันเลยแล้วกัน เอาแบบง่ายๆก็อย่างเงี้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเห็นมาว่ามันโยนได้ แล้วมันก็โยนไม่ได้แล้ว เออ แต่มันก็โกงจริงๆแหละ ถ้าเกิดว่าเอาจีนโยนหมาพวกนี้ลงน้ำได้ คือเลือดมันน่าจะเป็นล้านนะ แบบว่าเป็นล้านเลยเหรอพี่ เลยอยู่กด skill เดียวแล้วหมามันร่วงน้ำ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มึงทำอย่างนั้นได้ยังไง อ่ะ เดี๋ยว อะไรวะน่ะ ฮะ เรา sniper อย่างนี้ไม่ได้เหรอ ทำไมมันไม่ตรงเป้าวะ
แตกอยู่แค่ข้างหน้านี่เอง
อะไรนะ
มันแตกอยู่แค่ข้างหน้านี่เอง
อ๋อ ช่างเถอะ แค่นี้แหละ stealth เอาก็ได้ยิงเล่นดีๆก็ได้แหละ เล่นดีๆก็ได้แต่เล่นไม่อยากเล่นไม่ดีอะดิอยากเล่นแบบว่าเข้าไปบวกกับหมาดิเก่งกับหมากล้ากับเด็กอะดิ ชิบหาย เมื่อวานก็ตายไป2แล้ว เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานต้องบอกว่าเฟสที่แล้ว เดี๋ยวนะแล้วอุ้งตีนอีกอันมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไปอันนี้เหรอ จุดสำรวจละอ๋อใช่ใช่อันนึงมันจะเป็นหมาอันนึงมันจะโจรโจรนี่ง่ายกว่าเยอะเลย โจรนี่คือแบบว่าโคตรกาก แบบว่าพอเทียบกับหมาแล้วนี่คือคนคือกากไปเลย หมานี่คือแบบว่าแข็งแกร่งเจ้มจนเลย อ่ะมาเรามาเล่นกันดีกว่า โจรนี่คือแบบว่าจริงๆไม่ต้องใส่มาก็ได้คือมันจะฮากว่าถ้าใส่แบบใส่หมามา2จุดเลยไม่ต้องมีโจรหรอก ฮาเลยอย่างนั้นนะที่แท้เจ้าพวกคนกลุ่มนี้ก็เป็นพวกไร้จิตสำนึก จับหมาจับแมวมาใส่กรงขังขโมยสัตว์เลี้ยงจัดการแม่งเลยสิเตียนผมมั่วนะผมอ่านไม่ทัน
いざ勝負。
เนี่ยดิโรนินตัวเท่าควายผมโยนได้
私が答えるのだ。
โอ๊ย
岩王帝君のために。やっ、粉々よ。
มาสู้กันในน้ำนี่แหละ ตีธรรมดาพอ ยังไม่หมดอีกเหรอ
よっ、結束せよ。やるね。
โอ๊ย
やっ、はい。
อันนี้คือตีแบบโง่ๆเลยแบบไม่หลบเลยเนี่ยจริงๆจะหลบก็หลบได้ไม่หลบ
よっ。
กดเล่นแบบสิ้นคิดอะกดแบบคลิกซ้ายอย่างเดียวไม่ทำอะไร
早く。
อ่ะเปิด เพื่อปล่อยน้องหมา ชิบะ2ตัวรอบนี้ ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตตัวน้อยหายไปแล้วล่ะ เราไปดูมาหมดแล้วตอนนี้กลับไปหา Ryuuji กันเถอะ อันนี้ผมอ่านสรุปย่อให้เลยนะเพราะว่าผมให้อ่านหมดคงไม่ทันหรอก มันไม่เคยแก้ซับไตเติลตรงนี้เลยอ่ะ คือแบบว่าสมมุติว่าคนไม่อยากอ่านก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าคนอยากอ่านอ่านมันจะอ่านไม่ทันนะดิ เรื่องน้อยอาจจะแบบกวาดตาอ่านทันแป๊บๆแต่ว่าถ้าเอามานั่งพากย์อ่านออกเสียงลำบากอยู่ ต้องแบบต้องแรปเลยแรปแบบยังโอม แบบ YOUNGOHM ประมาณนั้นเลย ถ้าจะเอาให้ทันนะ แล้วก็ได้เพชรมา120โอเค ช่วงนี้แจกเยอะนะเมียโย ช่วงนี้แจกเยอะเป็นพิเศษ อ้อเดี๋ยวนะเราคุยไม่ได้แล้วใช่ไหมหรือว่าอ๋อยังได้อยู่ยังได้อยู่มันมี quest ต่อ อะไรไงให้ Ryuuji รู้ เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ Ryuuji ฟัง ลำบากพวกเธอแล้วล่ะนะฉันว่า น่าจะยังไม่ครบ สิ่งมีชีวิตตัวน้อยหายไปเยอะขนาดนั้นเลยล่ะเนี่ย ใช่แล้วล่ะดูจากคำขอที่ได้รับมาเราน่าจะเจอสิ่งมีชีวิตตัวน้อยที่หายไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะก็แง่ละ2เฟสจาก4เฟสน่าเสียดายที่ตอนนี้ไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก สัตว์ที่มีชีวิตนั่นนะตรวจสอบได้ง่ายกว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ตอนที่ช่วยตระกูลใหญ่ตามหาสิ่งของที่ถูกขโมยไปก็มีช่วงที่ขาดเบาะแสไปหลายต่อหลายครั้งต้องขอบคุณการคาดการณ์ของท่านประธาน Sango สุดท้ายถึงหาจนเจอไม่อวยกันเท่าไหร่เลย หวังว่าคราวนี้จะราบรื่นนะว่าแต่พอจะบอกรายละเอียดได้ไหม ดูท่าทางน่าสนใจแฮะรีบเล่ามาเร็วเข้า คิดไม่ถึงเลยนะว่าพวกเธอจะสนใจการสืบคดีด้วย จริงในตอนนั้นเราจับผู้ต้องสงสัยได้แล้ว เพียงแต่ว่าเราดันหาหลักฐานในบ้านของเขาไม่เจอ แล้วก็ไม่มีเบาะแสอื่นด้วย ต่อมาตอนที่ฉันกำลังสอบถามข้อมูลอยู่ ก็บังเอิญได้ยินว่าเมื่อวันก่อนผู้ต้องสงสัยได้ขายกัญชานาคุไป ฉันก็เลยไปหาคนซื้อเพื่อขอดูกัญชานาคุนั่น แล้วก็พบว่ามันยังสดใหม่มากแบบว่า ของโคตรดี พอท่านประธานซังโงะได้ยินดังนั้น ก็รีบให้ฉันไปตรวจสอบที่เชิงเขาโยโก เอ๊ะ แล้วทำไมต้องเป็นภูเขาโยโกล่ะ อย่างแรกเพราะผู้ต้องสงสัยของเราอาศัยอยู่บนเกาะนารุคามิ ถึงแม้ว่ากัญชานาคุจะสามารถหาได้ตามที่หลาย ๆ แห่งทั่วนินาซึมะ แต่ว่าถ้าจะให้ไปเกาะอื่นคนทั่ว ๆ ไปก็จะต้องใช้เรืออยู่ดี ซึ่งเราก็ไม่เจอเรือแต่อย่างใด อีกอย่างสำนักเทนเรียวก็เคร่งกับกฎซาโกกุมาก ถ้าเขาคิดจะก่อเรื่องก็คงไม่ทำอะไรที่จะไปกระตุกหนวดเสือของสำนักเทนเรียวหรอก ดังนั้นสามารถตัดเรื่องเกาะอื่นออกไปได้เลย ไม่ใช่เกาะเซไลที่มีนาคุวีดเยอะๆแน่ ถึงเกาะนั้นจะฟ้าผ่าหยุดไปแล้วก็เถอะท่านประธานซังโงะพูดแบบนี้ ไอประโยคหลังกูแถมไปให้ แต่แถวๆศาลเจ้าแกรนนารุคามิก็จะมีกัญชานาคุอันนี้เป็นเสียงไอ้มอนดีกว่าลืมดู แต่แถวศาลเจ้าแกรนนารุคามิก็ มันจะเป็นมีกัญชานาคุนี่นะทำไมต้องเป็นเชิงเขาโยโกด้วยล่ะ ก็ท่านประธานซังโงะก็คิดถึงจุดนี้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าแถวศาลเจ้านารุคามิจะมีอ่ะแต่ว่า ศาลเจ้านารุคามิจะมีมิโกะประจำอยู่ แถมยังมีผู้คนที่มาสักการะพลุกพล่าน ถ้ามีอะไรผิดปกติแล้วก็ผู้คนที่ผ่านไปมาก็จะสังเกตเห็นได้ง่าย ๆ เลย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ตอนเนี้ยฉันเชื่อแล้วว่าท่านประธานคือฝ่ายมันสมอง ต่อมาเราเจอกองดินบริเวณเชิงเขาโยโก ซึ่งมีร่องรอยที่เกิดขึ้นมาไม่นานมานี้ ผู้ต้องสงสัยได้ฝังของที่ขโมยมา เพื่อรอให้เรื่องเงียบก่อน แล้วค่อยขุดเอาของมาขายอ่ะ เขาคิดว่าการที่ออกไปพร้อมกับของเต็มหลัง แต่ดันกลับมามือเปล่าจะดูน่าสงสัย ก็เลยเก็บกัญชานาคุตามริมทางกลับมาขายด้วย แต่สุดท้ายกัญชานาคุนั่นแหละที่เปิดโปงเขาอ่ะ ใช่แล้วละเพราะงั้นจะต้องมีเบาะแสอยู่ในที่ที่เราไม่ทันสังเกตได้แน่ๆฉันว่าเราร่วมมือกันอีกแบบนี้ก็ไม่เลวนะ สิ่งที่ฉันถนัดก็คือการวิ่งเต้น ไม่ใช่การแฝงตัวหรือการต่อสู้ ในส่วนนี้ยกให้เธอน่าจะเหมาะกว่า ยังไงเนี่ยเหรอ สนใจจะมาทำงานที่ประธานซังโงะไหมล่ะ ถึงแม้ว่าท่านประธานซังโงะจะดู คุยได้ยากอยู่สักหน่อย แต่ว่ามักจะพูดแต่เรื่องราวทำนองแบบว่ามโนธรรมเหนี่ยวรั้งสติปัญญา แต่ว่าเนื้อแท้ของเธอเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆเลยนะ แบบว่า ก็นั่นแหละก็ผมชอบเขาอะ อะไรแบบนั้นนะเรื่องของมึงเลย ขอบคุณนะแต่ไม่ดีกว่าน่าเสียดายจังเลยนะ แต่พูดก็พูดเถอะนะ ถ้าท่านประธาน Sango มีคนเก่งๆอย่างเธออยู่ข้างๆแล้วก็เห็นทีฉันคงต้องตกงานน่ะคิดดีแล้วไม่ชวนเธอดีกว่า เดี๋ยวเขาจะไม่ปิ๊งฉันแล้วสิ เรื่องมึงเลยมึงจีบไปเลยสองคนผมไม่แย่ง เดี๋ยวฉันจะตรวจสอบต่อเอง ถ้าพวกเธอมีธุระอย่างอื่นก็ไปทำได้เลยนะ วางใจได้ ไว้อีกสักพักเราค่อยมาเจอกันที่สำนักงานนักสืบก็แล้วกัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณพวกเธอด้วยนะ เรียบร้อย quest วันที่2เสร็จไปอีกหนึ่ง ไป ปิดคลิปแบบสั้นๆ เพราะว่ามันยังไม่จบอีเวนต์ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่3กันต่อในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ ถ้าผมไม่ขี้เกียจก็อาจจะเล่นเร็วเล่นช้าตามความขี้เกียจตัวเองนะ ใครที่หลงมาดูหรือผ่านมาดูโดยตั้งใจนะครับ เหมือนเดิมครับ ดูแล้วชอบดูแล้วประทับใจฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม